นายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ นายนรินทร์ประทวนชัย ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ นางประนอมปิยะสาธุกิจ ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่ง นางสาวชนิสาชมศิลป์ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ เดินทางตรวจความพร้อมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของสวนสัตว์เชียงใหม่ โดยมีนายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่และคณะให้การต้อนรับ พร้อมกับบรรยายสรุปนำมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของสวนสัตว์เชียงใหม่ โดยนำคณะผู้ตรวจลงพื้นที่ชมขั้นตอนการปฏิบัติและการบริการนักท่องเที่ยว ตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ด้านประตูทางเข้าสวนสัตว์เชียงใหม่ ผ่านจุดคัดกรอง การลงทะเบียนเข้าออก ผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะรวมถึงมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อลดอัตราความเสี่ยงในการสัมผัสโรค ผลการตรวจสวนสัตว์เชียงใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยจะเปิดให้บริการหลังจากที่ทางองค์การสวนสัตว์และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีคำสั่งให้เปิดบริการนักท่องเที่ยว คาดว่าจะเปิดได้ในเร็วๆนี้